อ่าแล้วก็น้องเคนโดก็ได้แตะคำว่า abolitionist นะฮะสะกดยังไงครับ abolitionist
อ่า abolitionist นะอ่ะสะกด A B O L I T I O N I S T ฮะ
อ่า I S T เนี่ยมันก็ประมาณว่าเป็นคนนะฮะแล้วมันมีคำว่า abolish มาด้วยใช่ไหมครับคำว่า
อืม ครับ
abolish เนี่ยมันให้ความหมายประมาณไหนครับ
อืม คำว่า abolition เนี่ยคือจริงๆแล้วโดยตัวของมันเนี่ยมันคือการโค่นล้มการยกเลิกอะไรบางอย่างครับอ่าอย่างเช่นแบบว่า
อืม
I I abolish this rule ผมโค่นล้มกฎหมายใช้ใน term in general ประมาณนี้ก็ได้ฮะแต่คือพอเราพูดถึงว่า abolitionist แล้วเนี่ยฮะอ่าซึ่งเป็นคำที่ใน context ของประวัติศาสตร์เนี่ยฮะค่อนข้างที่จะเฉพาะกับการเลิกทาสเลยฮะอ่าเพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นการเรียก
ครับ อืมอืม
movement ตัวนี้โดยรวมของมันเองเลยฮะอ่า
อืม
ก็คือเป็น abolitionist movement
ก็คือ
ครับ
คนที่สนับสนุนการเลิกทาสว่างั้นเถอะจะเรียกว่า
ใช่ครับ
abolitionist ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอยู่ฝั่งทาง
ทางเหนือครับทาง Union นะ
ทางเหนือของของอเมริกานะฮะซึ่งก็จะเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งว่า
ครับ
Union Union น่าจะเป็นการเรียกของเอ่อกองทัพด้วยใช่ไหมฮะอ่าประมาณนั้นนะฮะ
อ่าใช่ครับ อ่า
ซึ่งจุดกำเนิดของสงครามกลางเมืองหรือว่า Civil War ก็คือเป็นการที่เหมือนกับกองทัพของฝ่ายใต้นะฮะได้เข้าโจมตีฐานทัพแห่งหนึ่งเรียกว่า
อืม
Fort Sumter ใช่ไหมครับ น่าจะเป็นตัวที่จุดประกายสงครามอย่างจริงจังเลยใช่ไหมครับ
ครับ อ่า Fort Sumter เนี่ยเป็นค่ายทหารของทางสหรัฐอเมริกาทางเหนือนะซึ่งตั้งอยู่ในเมืองชาร์ลสตันชาร์ลสตันฮาร์เบอร์นะเป็นท่าเรือที่หนึ่งแล้วก็เป็นก็เรียกว่าเป็น artificial island นะฮะเป็นเป็นเกาะที่อ่าคนสร้างขึ้นมาใหม่
อืม โอ
อ่าค้รับ
ครับครับครับ
อ่า อ่าแล้วก็สร้างเป็นถิ่นฐานตั้งเป็นฐานทัพทหารอยู่ตรงนั้น
อ่า
อ่าซึ่งตอนนั้นก็จริงๆถือว่าเป็นการจู่โจมที่ค่อนข้างเป็น surprise attack
อืมอืม
อ่าจากทาง Confederate อ่าพวกอ่ากองทัพทางใต้เรียกว่าเป็น Confederate Army
Confederate Army นะฮะ
ครับอืมก็อ่าถูกโจมตีแล้วก็ทางกองทัพทางใต้ถูกนำโดยคนที่ชื่อว่า Brigadier General Beauregard ฮะพูดได้ว่ากองทัพทางใต้เป็นถือว่าเป็นกองทัพที่ค่อนข้างมีประสบการณ์ในการสู้รบในระดับหนึ่งเลย
อืม
อย่างเช่นแบบอ่านายพลหลายๆคน อย่างเช่นที่เป็นแม่ทัพใหญ่เลยก็คือโรเบิร์ตอีลีเป็นทหารผ่านศึกจากสงครามอเมริกันเม็กซิกันที่เกิดขึ้นไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ฮะ
อืม ครับผม
ครับ